สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทั้งหน้าเก่าแล้วก็หน้าใหม่ทุกคนนะคะ ผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Verb To Help ผู้ช่วยที่ดีที่สุดที่จะช่วยคุณเตือนตัวเองให้ใช้สติในการดำเนินชีวิต นอกจากนี้เนี่ยอุ๋มก็ยังมีเว็บไซต์ Verb To Help นะคะ ที่ได้รวบรวมเอาคำคม เรื่องสั้นแล้วก็แบบทดสอบย่อยๆเอาไว้เพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวช่วย หากใครสนใจเนี่ยสามารถลองเข้าไปเยี่ยมชมกันดูได้นะคะ คลิปในวันนี้อุ๋มมาพร้อมกับคำแนะนำจากจักรวาลสำหรับวันเพ็ญในราศีกุมที่จะถึงนี้ ซึ่งก็ตรงกับวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ตรงกับวันอาสาฬหบูชาของบ้านเราด้วยนะคะ วันนี้อุ๋มจะใช้ไพ่เป็นสื่อกลางในการ channel พลังงาน แล้วก็ข้อมูลของไพ่ที่ใช้เนี่ยจะใส่เอาไว้ใน description box ข้างล่างนะคะ การอ่านคำทำนายครั้งนี้เป็น collective reading ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของใครเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นก็อยากที่จะขอให้คุณได้เลือกรับฟังเอาเฉพาะในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับคุณ อะไรที่ฟังแล้วไม่ใช่ไม่โดนก็ขอให้ปล่อยผ่านไปนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับฟังคำทำนายพร้อมกัน อุ๋มจะขออนุญาตแสดงความตั้งใจของตัวเองก่อนนะคะ อุ๋มขออาราธนาต่อคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดช่วยปกป้องคุ้มครองพวกคุณทุกคน ให้แคล้วคลาดจากภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิด เอาละมาเริ่มกันที่ข้อความแรกนะคะ ผมใช้ไพ่ออราโคสำหรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective สำหรับวันเพ็ญในราศีกุมครั้งนี้ด้วยค่ะ Meditation to dig deep สำหรับข้อความแรกนี้นะคะ จักรวาลต้องการที่จะแนะนำให้คุณได้ใช้ประโยชน์จากพลังงานของวันเพ็ญในราศีกุมครั้งนี้เนี่ย ในการนั่งสวดมนต์นะคะ นั่งสมาธิ ทำ self reflection นะคะ เป็นการแบบที่คุณแบบต้องต้องอยู่กับตัวเอง เพื่อสำรวจตัวเอง เพื่อทำความเข้าใจตัวตนที่แท้จริงของตัวเองมากขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาขอ clarify ข้อความนี้เพิ่มเติมนะคะ ผมใช้ไพ่สำรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขอ clarify ข้อความนี้เพิ่มเติมด้วยค่ะ Eight of Pentacles นะคะ Six of Swords Five of Cups นะคะ สำหรับใครที่สวดมนต์นั่งสมาธิหรือทำ self reflection เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ก็ดีมากเลย ขอให้คุณทำต่อไป จริงๆแล้วมันอาจไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบใช้เวลานาน แต่ถ้าเกิดใครที่นั่งสมาธิได้นานก็ดีมากค่ะ <laughs> ยินดีด้วย แต่สำหรับใครนะคะที่เอออาจจะนั่งสมาธิได้ไม่นานนะคะ ก็ไม่เป็นไร คืออย่างน้อยคือขอแบบให้ให้คุณสงบนิ่งจริงๆ แล้วคุณโฟกัสที่ลมหายใจจริงๆ แล้วรับรู้นะปัจจุบันว่าเฮ้ยตอนเนี้ยฉันกำลังนิ่งนะ ตอนนี้ฉันกำลังหายใจ ไม่ว่าจะแบบหนึ่งนาที สามนาที ห้านาที สิบนาที หรือครึ่งชั่วโมงได้หมดค่ะ หรือจะได้หรือจะนั่งนานกว่านั้นได้นะคะ ก็ดีมาก อืม เพราะว่า เมื่อใดที่คุณมีสติตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันน่ะ คุณ คุณจะไม่ถูก ความคิดหรือความรู้สึกเก่าๆนะคะ ล่อลวงได้ง่าย หรือแม้กระทั่งพลังงานลบๆที่แบบมันคอยมาแวะเวียนวกวนคุยกับคุณนะคะ อ่า มันอาจจะเป็นแบบเรื่องความ เอ่อ เรื่องการสูญเสียนะคะ เรื่องความเศร้า ความผิดพลาดต่างๆในอดีต อืม ถ้าเกิดเหมือนกับว่าเรายิ่งเหมือนกับว่ายิ่ง ยิ่งคิดยิ่งทบทวนซ้ำๆอย่างนั้นอะ เราก็ยิ่งรู้สึกไม่ดี แต่เมื่อใดที่เราแบบโฟกัสอยู่กับปัจจุบันว่าเฮ้ยแบบ ตอนเนี้ยฉัน ฉันต้องโฟกัสอยู่ณสิ่งที่อยู่กับสิ่งที่ฉันทำให้มากที่สุด อดีตคืออดีตกลับไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้ว อนาคตอยู่ข้างหน้ายังไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่า ยังไม่ได้เกิดขึ้นเลย เพราะฉะนั้นปัจจุบันสำคัญที่สุดค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective เพิ่มเติมด้วยค่ะ Give it เอ่อ give in to passion นะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะใช้ประโยชน์จากพลังงานของวันเพ็ญในราศีกุมครั้งนี้เนี่ยในการพักผ่อนนะคะ พักผ่อน เยียวยาทำความสะอาด ทางด้านจิตวิญญาณนะคะ เพราะว่ามันมีบทเพลงนะคะ ซึ่งบทเพลงเนี่ยเป็น เป็น เป็น ต้องพูดว่าเป็นเครื่องมือในการเยียวยาหรือบำบัดอารมณ์หรือจิตใจนะคะ อืม คือไม่ต่างอะไรกับการที่เราต้องอาบน้ำอะค่ะ ใช่ไหม มนุษย์เราจำเป็นต้องอาบน้ำ ไม่ว่าคุณจะอาบน้ำบ่อยหรือมากน้อยแค่ไหนนะคะ นี่คือเรื่องง่ายๆเลยที่เราจำเป็นต้องทำความสะอาดร่างกายนะคะ ฉันใดฉันนั้นนะคะ ไม่ต่างอะไรกับการทำความสะอาด ความคิดอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็การทำความสะอาดทางด้านจิตวิญญาณ เพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะเหมือนกับเผลอรับหรือสะสมพลังงานเหล่านั้น ทั้งที่เรารู้ตัวหรือไม่รู้ตัว แล้วเมื่อใดที่เราพูดถึงเรื่องของพลังงานอะเรามองไม่เห็นค่ะ อ่า เราจับต้องไม่ได้ แต่ใช่ว่ามันไม่สำคัญนะคะ <laughs> อืม มันก็สำคัญไม่ต่างอะไรกับร่างกายที่เราจับต้องได้นี่แหละค่ะ บทเพลงนะคะ เสียงสวดมนต์ การอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ จะช่วยบำบัดหรือรักษาหรือเยียวยาคุณได้ค่ะ แต่เดี๋ยวเรามา clarify ข้อความนี้เพิ่มเติมกันนะคะ Six of Wands Five of Wands Seven of Pentacles นะคะ อืม หกบวกห้ารวมกันเป็น สิบเอ็ด นะคะ เป็นพลังงานของไพ่ Justice นะคะ คือบางคนอาจจะเหมือนกับว่าสามารถ สามารถเยียวยาตัวเองแล้วก็ปรับสมดุลนะคะ อ่า ปรับสมดุลพลังงานหยินหยางได้ ด้วยเสียงเพลงนะคะ ด้วยการพักผ่อน ด้วยการผ่อนคลาย หรือการทำ self reflection นะคะ เพราะว่าคุณจะค้นพบหรือพบเจอกับความสุขที่แท้จริงตอนที่คุณสงบนิ่งเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ผมใช้ไพ่ Oracle สำหรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective สำหรับวันเพ็ญในราศีกุมครั้งนี้ด้วยค่ะ เบอร์ สิบเจ็ด นะคะ กับ Choice Free Will Courage Willpower แล้วก็ Change อย่างที่ผมพูดไว้เมื่อกี้นะคะ ว่าความคิดกับความรู้สึกมันเชื่อมโยงถึงกัน และเมื่อใดที่คุณเป็นนายความคิด คุณจะเป็นนายชะตาชีวิตของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนว่าโปรดระลึกหรือว่าตระหนักหรือว่าเตือนตัวเองไว้เสมอๆค่ะ ว่าคุณมีสิทธิ์เลือก เพราะว่าชีวิตมนุษย์เราอะเอาจริงๆนะ คือ คือเราอยู่กับทางเลือกตลอดเวลาตลอดชีวิตและตลอดมาตลอดลมหายใจ <laughs> นะคะ เราอยู่กับทางเลือกตลอดเวลาอืม เพียงแต่ว่าเราเลือกที่จะทำอะไรหรือทำแบบไหนหรือทำอย่างไรเท่านั้นเอง บางทีเราก็เลือกผิด บางทีเราก็เลือกถูกนะคะ อ่า แต่ว่าการที่เราจะมานั่งตัดสินตัวเองตลอดเวลาเนี่ย บางทีมันก็ทำให้เรารู้สึกแย่เนาะ อืม แต่ถ้าเกิดเรา เราเหมือนว่ายอมรับแล้วเข้าใจถึงความผิดพลาดอะค่ะ แล้วก็ให้อภัยตัวเองอะ เราจะรู้ว่าแบบ เฮ้ย เออ เรา เราจำเป็นต้องทำผิดอะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเราควรต้องทำให้มันถูก อืม นะคะ นี่คือหลักการของการเรียนรู้เลยอะ คือเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าแบบ เฮ้ย เอ่อ ความสุขมันเป็นยังไง ถ้าเกิดเราไม่เคยพบเจอกับความทุกข์ในชีวิตมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาขอ clarify ไพ่ choice กันนะคะ Ace of Pentacles นะคะ Nine of Pentacles นะคะ แล้วก็ Four of Wands ดีงามนะคะ อ่า นี่เป็น Ten of Pentacles นะ ถ้าเกิดใครที่ที่อยากจะมีครอบครัวที่น่ารักอบอุ่น หรือ หรือต้องการที่จะเยียวยาความรักความสัมพันธ์กับคนที่คุณมีอยู่แล้ว หรือกับคนในครอบครัวของคุณ คุณทำได้แน่นอนเมื่อใดที่คุณเลือกความรักนะคะ <laughs> นะ อันนี้ผมไม่ไม่ต้องการจะชี้นำหรือชี้ทางหรือชี้แนะคุณนะ เพียงแต่ว่าขอให้คุณฟังแล้วตกผลึกทางความคิดด้วยตัวคุณเอง แล้วเลือกทางเดินด้วยตัวคุณเองนะคะ ทางที่จะนำมาซึ่งความสุขสำหรับตัวคุณและคนรอบข้างค่ะ มาที่คำแนะนำต่อมานะคะ เบอร์ สี่สิบห้า นะคะ กับ Intelligence Education Knowledge Perception Flexibility อย่างที่ผมพูดไว้เมื่อกี้นะคะว่าเรียนรู้จากความผิดพลาดความล้มเหลวนะคะ คือมันเป็นเรื่องปกติที่ที่มนุษย์เราอะทำผิดก่อนอะอ่าเราทำผิดเพื่อเรียนรู้วิธีที่จะได้ทำให้ถูก อ่ามันยังดีกว่าการที่เรารู้ว่าเราทำผิด แต่เรา ก็อาจจะยังทำผิดอยู่อย่างนั้นนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ บางทีเราผิดซ้ำผิดซากจนแบบ จน <laughs> ผิดซะจนแบบว่า มันจะมีจุดจุดหนึ่งอะที่ทำให้รู้นะคะ ว่าเฮ้ย มันถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนแล้ว มันถึงเวลาที่เราต้องเลือกทางอื่นแล้วนะคะ มันหรือมันถึงเวลาที่เราต้องทำให้ถูกแล้วนะคะ ขอ clarify ไพ่ intelligence เพิ่มเติมค่ะ Queen of Swords นะคะ เห็นไหม คุณได้ลบ เอ่อ คุณได้ยกระดับปัญญาญาณแล้วก็ปรีชาญาณของตัวเองนะคะ แล้วก็ Two of Swords นะคะ แล้วก็ Three of Pentacles นะคะ มนุษย์เราจำเป็นที่ต้องเรียนรู้ผ่านบทเรียนทั้งร้ายแล้วก็ดี แต่ว่าการที่เราจะสามารถพบทางออกหรือสามารถที่จะ ตัดสินใจแก้ไขปัญหาหรือสถานการณ์ได้ ก็ต่อเมื่อตอนที่เรามีจิตสงบนิ่งนะคะ ในในช่วงที่มืดมิดที่สุดเราจะพบเจอกับแสงสว่างของตัวเราเองนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตจัด layout ใหม่นิดนึงนะคะ มาที่คำแนะนำต่อมานะคะ ผมใช้ไพ่ Oracle สำหรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective สำหรับวันเพ็ญในราศีกุมครั้งนี้ด้วยค่ะ Celebration. A positive outcome is assured. Celebrate your success. Enjoy your achievements. จักรวาลต้องการที่จะชื่นชม แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคุณนะคะ เพราะว่าคุณได้ยกระดับปัญญาญาณแล้วก็ปรีชาญาณของตัวเองให้สูงขึ้นนะคะ แล้วก็ในภาพภาพนี้มีสัญลักษณ์ของนกฮูกนะคะ นี่เป็นสัญลักษณ์ของปัญญา ขอ clarify ไพ่ celebration ด้วยค่ะ Eight of Wands นะคะ King of Swords แล้วก็ Knight of Cups นะคะ คุณมีความเข้าใจในชีวิตมากขึ้นนะคะ คุณ คุณเข้าใจถึงบทเรียน แล้วก็เข้าใจถึงภาระหน้าที่รับผิดชอบของตัวเองบนโลกใบนี้นะคะ แล้วก็รู้ถึงว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะพบเจอความสุขที่แท้จริงของตัวเองได้เว้ยอันนี้สำคัญนะคะ เออ คือบางคนเนี่ย บาง บางคนอาจจะแบบว่า เอ่อ ไม่ ไม่ ไม่สามารถที่จะยังเข้าใจถึงความสุขที่แท้จริงได้ แล้วคอยไขว่คว้าหรือตามหาความสุขหรือความรักจากคนอื่น หรือภายนอกหรือจากวัตถุสิ่งของอื่นๆ แต่อันนี้อุ่มไม่ได้ตัดสินคุณนะคะ เพราะว่าอุ่มก็เป็นมนุษย์เหมือนคุณเนี่ยแหละค่ะ <laughs> อืม แต่ว่าคุณจะมีความสุขได้ด้วยตัวเองมากขึ้น เพราะคุณรู้ว่าสิ่งใดที่ทำให้คุณมีความสุข แล้วคุณเหมือนว่าคุณ คุณสามารถที่จะได้ ได้มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่คุณรัก ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นโชคดีอย่างหนึ่งแล้วนะคะ มาที่คำแนะนำต่อมานะคะ Support Ask for help Get more rest Nurture yourself คือคุณได้รับกำลังใจนะคะ จักรวาลคอยสนับสนุนคุณอยู่ตลอดเวลาในทุกการทำความดีของคุณ แต่ว่าเหมือนว่าคือ คือชีวิตเราอะค่ะ ท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องแบบจำเป็นแบบจัดสมดุลนะคะ ทำแบบปรับ work life balance นะคะ อย่างที่ผมพูดถึง ถึงไพ่ justice นะคะ พลังงานของไพ่ justice เอาไว้ในตอนแรก เราจำเป็นที่จะต้องแบบชีวิตเราอ่ะ มัน มัน มันต้องปรับสมดุลอยู่ตลอดเวลานะคะ กับ กับทุกๆด้านนะคะ เออ แล้วก็อย่าลืมว่า เอ่อ เรา เราเป็นคนนะคะ เราไม่ใช่ซูเปอร์แมน ไม่ใช่ superwoman อะ เมื่อใดที่เราเหนื่อยเราก็จำเป็นต้องพัก หรือถ้าเกิดเมื่อใดที่แบบเรา เราเหนื่อยหรือเราสับสนนะคะ เราไม่ ไม่เหมือนกับต้องการคำแนะนำนะคะ ก็ สวดมนต์สวดอ้อนวอนอธิษฐานจิตคุยจักรวาลนะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพรักเพื่อขอคำแนะนำนะคะแล้วหลังจากนั้นแหละคำแนะนำจะถูกส่งตรงมาถึงคุณเองค่ะ ขอ clarify ไพ่ support ด้วยค่ะ Nine of Cups นะคะ Three of Swords Four of Cups นะคะเก้าบวกสี่รวมกันเป็นสิบสามพลังงานของไพ่เดทนะคะคือคืออุ๋มแอบ รู้สึกว่าหลายๆคนอะได้ได้ได้ เคลียร์กรรมเก่านะคะเคลียร์ karmic debt หรือ karmic relationship อะค่ะแล้วตอนเนี้ยมันมันเหมือนมันเป็นเวลาของความสุขมันเป็นเวลาแห่งความสุขมันเป็นเวลาของการที่คุณจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ แล้วอุ๋มก็ขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยอีกคนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจากจักรวาลเพิ่มเติมนะคะ อุ๋มใช้ไพ่ออราเคิลสำหรับนี้ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective สำหรับวันเพ็ญในราศีกุมครั้งนี้ด้วยค่ะ เบอร์สิบแปดนะคะกับ Best Possible Decision มาอยู่ใต้ไพ่ Choice นะคะอืม Artemis Goddess of the Bow Help me see what must be known หลายๆคนน่าจะทราบกันดีว่าเทพีอาร์ทิมิสเนี่ยนอกจากจะ มีความสามารถในการยิงธนูนะคะเป็นนักล่าแล้วพระนางยังเปรียบเหมือนเอ่อตัวแทนนะคะหรือสัญลักษณ์ของพระจันทร์นะคะเพราะในภาพเห็นแม้พระนางเอ่อใส่เอ่อสวมมงกุฎนะคะสวมมงกุฎที่เป็นรูปแบบจันทร์ครึ่งเอ่อจันทร์เสี้ยวนะคะแล้วก็ในภาพภาพนี้นะคะเป็นฟูลมูนนะคะอ่านะเป็นเป็นการแบบว่าย้ำชัดว่าคุณสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากพลังงานในวันนี้นะคะในการแบบ คือคือต้องสงบนิ่งก่อนอะแล้วเมื่อใดที่ที่คุณสงบนิ่งอะคุณจะพบทางออกให้กับชีวิตไม่ว่าตอนนี้ชีวิตของคุณแบบจะพบเจอปัญหาหรือไม่หรือว่าพบเจอปัญหาในรูปแบบไหนมันจะช่วยทำให้คุณแบบเลือกหรือตัดสินใจ ในการใช้ชีวิตได้ดีขึ้นนะคะอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่าแบบเราคือการที่เราทำผิดทำถูกมันเป็นเรื่องปกติค่ะแล้วเราก็ทำผิดทำถูกหรือเลือกผิดเลือกถูกมาตลอดชีวิตแต่ว่าถ้าเกิดบางทีเนี่ยการที่แบบเฮ้ยเราเลือกผิดแล้วผิดอีกหรือทำผิดแล้วซ้ำๆซากๆบางทีมันก็เหนื่อยเนาะขอโทษที่พูดตรงๆนะอย่าโกรธอุ่มนะนะคะอันนี้อุ่มไม่มีเจตนาว่าใครเพราะว่าอุ่มเองก็เป็นค่ะบางทีก็ผิดซ้ำผิดซากผิดซ้ำผิดซ้อนผิดแล้วผิดอีกจนแบบว่าจนแบบต้องถามตัวเองอะว่าเฮ้ยแบบ เฮ้ยมันต้องมันต้องทำอะไรหรือมันต้องทำยังไงหรือมันต้องเปลี่ยนตรงไหนหรือมันต้องแก้ตรงไหนนะคะคือคือคือแบบเราจำเป็นที่ต้องแบบเจอกับเจอมันด้วยตัวเองก่อนอะเราถึงจะเข้าใจแบบความหมายตรงนี้อย่างแท้จริงอะแล้วแล้วหลังจากนั้นล่ะค่ะอืมคุณจะเหมือนแบบ คุณจะยิงธนูนะคะอ่ายิงธนูหรือแบบยิงลูกศรไปแบบได้โดนเป้าได้มากที่สุด การโดนเป้าก็คือการสามารถที่จะแก้ไขหรือจัดการกับปัญหาได้ตรงจุดหรือถูกจุดที่สุดค่ะ ขอ clarify ข้อความนี้เพิ่มเติมด้วยค่ะ Ten of Pentacles นะคะอืม <laughs> อย่างที่ผมพูดนะเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ กับคนใกล้ชิดกับเพื่อนสนิทคนสนิทหรือกับคนในครอบครัวนะคะ โอ้ Ten of Wands นะคะ มาเป็น ten ten เลยนะ แล้วก็ Queen of Wands นะคะ ขอให้คุณแบบหนักแน่นในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เชื่อมั่นในในความดี เชื่อเชื่อมั่นในพลังของความดีนะคะ และหลังจากนั้นล่ะค่ะ คุณจะปลดแอกให้กับตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเจอแบบการผูกมัดหรือการยึดเหนี่ยวหรือการเหมือนกับว่า คือผมนึกถึงไพ่ The Devil เหมือนกันนะ พลังไพ่ The Devil อะการที่แบบบางทีแบบตัวคุณเองอาจจะรู้สึกผูกพัน หรือคนอื่นอาจจะรู้สึกผูกพัน หรืออาจจะเหมือนกับว่าเหนี่ยวรั้งคุณไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณจะสามารถแบบ break free จากจากโซ่ตรวนนั้นได้อะค่ะ โอเค คือ คือบางคนอาจจะเหมือนกับว่าตัดความสัมพันธ์หรือออกจากความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ ถ้าเกิดมัน toxic เกินไปอะไรอย่างเงี้ย คุณจะสามารถแบบปลดโซ่ตรวนของตัวเองได้อะอ่า แต่อันนี้ก็คือขึ้นอยู่แล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละคนนะคะ ถ้าเกิดบางคนที่แบบยังรู้สึกว่าเฮ้ยแบบคือ คือยังผูกพันอะยังตัดกันไม่ขาด ยังเหลือเยื่อใย หรือว่าจำเป็นจะต้องแบบช่วยเหลือกันไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะแบบมันก็ต้องมีแบบ เอ่อ set healthy boundary ให้ดีนะคะ มาที่คำแนะนำต่อมานะคะ เบอร์สี่นะคะ กับ beauty I have a form which is divine. I allow what is within to shine. อุ่มแอบนึกถึงอย่างหนึ่งนะว่าหลายๆคนนะคะที่เอ่อคุณจะพบเจอกับความสุข นอกจากเจอ inner peace ที่แท้จริงของตัวเองแล้ว คุณยังพบเจอแบบว่า คุณยังได้เป็นอิสระอ่านะคะ คือ คือเข้าใจแหละว่าความสุขของแต่ละคนน่ะอาจจะเหมือนหรือแตกต่างกันไป แต่ว่าสองสิ่งที่อุ่มนึกได้ก็คือเอ่อความสงบนะคะ แล้วก็อิสระที่อุ่มนึกถึงได้นะ แล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ยแบบคือ คือมันมีสิ่งดีๆ มีความรัก มีความสุข มีกัลยาณมิตร มี มีเพื่อนที่ดีอยู่รายล้อมรอบตัวคุณนะคะ คือเพื่อนที่คุณเจอหรือคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวของคุณนะ ตอนแรกเขาอาจจะมาในรูปแบบของ ของ การที่เขาทำไม่ดีกับคุณ การทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปัญหาหรือมีปากเสียง มันอาจจะเกิดจากจากสิ่งเหล่านั้นก่อน แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นล่ะค่ะ เป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นคุณทำให้คุณตื่นรู้ แล้วเมื่อใดที่คุณตื่นรู้ อย่าลืมขอบคุณพวกเขานะคะ แล้วคุณจะค้นพบถึงว่าแบบ เฮ้ย <laughs> ความความสุขของชีวิตอะ มันมีมากมายหลายรูปแบบจริงๆนะคะ ขอ clarify ไพ่ beauty ด้วยค่ะ Two of Cups นะคะ เห็นไหมคะ อืม คือความรักนะคะ โลกนี้เป็นสีชมพูนะคะ ความรักในทุกๆรูปแบบค่ะ แล้วก็ Four of Pentacles นะคะ เมื่อกี้ที่ผมพูดเกี่ยวกับเรื่องของการผูกมัดการยึดติดนะคะ แล้วก็ Five of Swords นี่เลยนะคะ ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ความไม่เหมือนกับว่าความการเข้าใจผิดนะคะอย่างน้อยเนี่ยขอให้คุณแบบระมัดระวังความคิดคำพูดแล้วก็การกระทำของตัวเอง จริงๆเราทุกคนคือ the alchemist นะคะอืมเราทุกคนคือ the fifth element นะคะเราสามารถใช้พลังดิน น้ำ ลม ไฟ ในการ manifest ชีวิตในแบบที่เราต้องการ ถึงแม้ว่าเราจะมีดาบหรือถือดาบเอาไว้อยู่ในมือ แต่เราก็ไม่ควร <laughs> เที่ยวแทงใครสุ่มสี่สุ่มห้าจริงไหมคะเอออันนี้เราเราถือดาบเอาไว้เพื่อป้องกันตัวเอง ใช้ดาบเพื่อปกป้องความรัก ถ้าเกิดจะพูดกันง่ายๆนะคะ คือบอกเอาเป็นว่าขอให้คุณอะเหมือนว่าคิดให้ดีก่อนที่จะพูด คิดให้ดีก่อนที่จะลงมือทำหรือตัดสินใจทำในสิ่งต่างๆนะคะ ก็คล้ายๆกับทางเลือกนะคะอ่าแต่ตราบใดที่คุณเลือกความรัก แสงสว่าง และความจริง คุณจะพบทางออกที่ดีสำหรับทุกๆฝ่ายอะค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เชื่อมโยงถึงกัน คุณจะสามารถใช้ประโยชน์จากคำพูดของคุณในการสานสัมพันธ์กับผู้อื่นได้อย่างไรบ้าง ทั้งในระดับของคนใกล้ชิดคนในครอบครัว รวมถึงในระดับของกลุ่มเพื่อนที่คุณปฏิสัมพันธ์ด้วย ขอบคุณ Soul Family ทุกท่านที่ฟังคลิปของอุ๋มในวันนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะมาร่วมพูดคุยกันได้นะคะ อุ๋มรออ่านอยู่ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรัก หรือจะช่วยกด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในทุกๆคลิปเลย สำหรับวันนี้ขอให้ทุกๆคนสนุกกับชีวิตนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย